MM71 รู้จักเปล่าไอ้สัตว์ มึงก็มาดิ มา
โอ้โห กูคิดว่าพวกมึงกลับบ้านกันหมดแล้ว ยังหลงเหลืออยู่หรือ วัยรุ่นเขมรทุกคนเนาะ น่าจะอยู่ระยองปลวกแดง เพราะว่าเห็นป้ายปลวกแดงเนาะ ออกมาท้าทายกฎหมายประเทศไทย ออกมาเย้ยคนไทย ออกมาอยากประลองกับคนไทยเนาะ คือวัยรุ่นเขมรกลุ่มนี้ก็มีทั้งอาวุธ มีทั้งมีด มีทั้งก็แล้วแต่ เยอะๆ เยอะแยะมากมายที่ออกมารวมตัวยามกลางคืนนี่เนาะ คือแบบว่า เขาออกมาท้าคนไทยว่าออกมาดิ ออกมาดิ ออกมาดิเนาะ ฝากตำรวจจังหวัดระยองจัดให้เขาหน่อยครับ เพราะว่าเขมรกลุ่มนี้ โอ้โห ฮึกเหิมมากเนาะ ทำเหมือนประเทศไทยเป็นบ้านตัวเอง ทำเหมือนตัวเองเป็นคนใหญ่คนโต แก๊งโตใหญ่โตมาจากไหนเนาะ มาอยู่บ้านคนอื่น ไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว ไม่รู้จักทำมาหากิน เขาให้ทำมาหากินมาเป็นอันธพาลแบบนี้ก็ได้กลับบ้านเร็วๆ ดีครับ วัยรุ่นเขมรเนาะ วัยรุ่นเขมร อยากตั้งตัวเป็นฟอร์มช่างเด็กช่าง อยากลอกเลียนแบบเขา แต่มันไม่เหมือนหรอกครับ มันไม่เหมือนหรอก เขาให้ทำมาหากิน ทำมาหากินแบบสุจริตกันเถอะ ฝากเงินไปให้พ่อให้แม่ พ่อแม่อยู่ที่เขมรก็ลำบากอยู่แล้ว คุณจะมาสร้างเรื่อง เดี๋ยวคุณไม่มีชีวิตกลับไปหาพ่อแม่เนาะ เขาให้มาทำงาน คุณก็ทำงานแล้วก็นอน นอนแล้วก็ทำงาน เก็บเงินส่งไปให้พ่อแม่ คุณอย่ามาห้าวกับระบบ คุณอย่ามาท้าทายกฎหมายประเทศไทยทุกคน ฝากพี่น้องไทยที่อยู่ใกล้เคียงแถวนู้นเนาะ ไปดูเขาหน่อย ยามกลางคืนเขาชอบออกมาเป็นกลุ่มๆ แบบนี้ เขาบอกว่าคนไหนเก่งคนไทยเนี่ยออกมา ออกมาเจอกันได้เนาะ มีทั้งอาวุธหลายๆ อย่าง คือเอาออกมาโชว์อะ คนลาวอย่าทำแบบนั้นนะครับ ขอร้องเนาะ คนลาวอย่าทำแบบนั้น คือเรามาหากิน ถ้าเราเก่งอะ เราไม่มาทำงานหรอกครับ เราไปตีมวยเอาเงินนะ เราไปตีมวยเอาเงินได้เยอะกว่าทำงานอีก ถ้าเราเก่ง อันนี้เราไม่เก่ง เราทำงาน คุณอย่ามาหาเรื่อง อันนี้ไม่ใช่บ้านคุณ อันนี้คือประเทศไทย อันนี้คือประเทศไทย กฎหมายทุกประเทศมีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้ว คุณอย่ามาห้าวเนาะ เพราะว่าไทยกับเขมรตอนนี้ก็มีปัญหากันอยู่ตามแนวชายแดนเนาะ ยังไม่จบไม่สิ้นเนาะ แต่ว่าคุณยังมากร่างอยู่ในประเทศไทยอีก คือสายสัมพันธ์ไทยกับเขมรตอนนี้มันแตกหักไปแล้วเนาะ คุณอย่ามากร่าง คุณอย่ามาโอเวอร์อยู่ในประเทศไทยเลยเนาะ ลำพังคุณทำมาหากิน แบบไม่ รบกวนคนอื่นคุณยังลำบากอยู่แล้วเนาะ คุณยังมาทำแบบนี้คุณอยู่ยากแน่เนาะคลิปนี้ออกไปคุณอยู่ยากแน่ไม่รู้โดนจับหรือยังตอนนี้ เนาะใครพอมีข่าวส่งข่าวบ่าวต้นด้วยนะครับว่าตอนนี้โดนหรือยังหรือยังไม่โดน ถ้ายังไม่โดนวันนี้ไม่เกินอีก2 วันโดนครับ ได้กลับบ้าน <coughs> ได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่แล้วไปดูพ่อแม่ที่อพยพข้าวน้ำก็ไม่มีจะกินพ่อแม่ศูนย์อพยพพ่อแม่แย่งอาหารแย่งข้าวสารกัน แต่ลูกอยู่ทำงานอยู่ในประเทศไทยทำตัวเป็นนักเลงอันธพาลกลาง พ่อแม่อยู่ที่บ้านจนจน นี่แหละลูกที่ไม่ คิดถึงบุญคุณของพ่อแม่ พ่อแม่ส่งให้มาทำงาน ลูกมาเป็นอันธพาลหาเรื่อง สร้างปัญหาให้พ่อให้แม่ อย่านะทุกคนคนเราทุกคนอย่านะ พ่อแม่เราเลี้ยงมาเราจนโตแล้วเนาะเราจะสร้างปัญหาให้พ่อแม่ถ้าเราเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ <coughs> เราจะสร้างปัญหาให้พ่อแม่เราดีกว่า เนาะตั้งใจทำมาหากินฝากเงินฝากทองไว้ให้พ่อแม่ ทุกคน อย่าทำให้พ่อแม่เรานี่ลำบากใจอย่าทำให้พ่อแม่เรานี่เหนื่อยใจเนาะเขาเลี้ยงเรามาก็ เหนื่อย ลำบาก มาแค่ไหนแล้วโตขึ้นมาแล้วอย่าสร้างปัญหาให้ท่าน เนาะตอบบุญแทนคุณท่าน ถ้าเราเลี้ยงท่านไม่ได้ดูแลท่านไม่ได้ คุณก็อย่าสร้างปัญหาให้พ่อแม่ แค่นี้แหละสิ่งที่พ่อแม่ขอพ่อแม่ไม่ได้อยากได้อะไรจากลูกเยอะแยะมากมายขอแค่ ลูกดูแลตัวเองได้ ทุกคน เนาะไม่ใช่ว่ามา หาเงินในประเทศไทยแล้ว อยู่ในสังคมที่ศรีวิไลแล้วทำตนเป็นนักเลงกลางอันธพาลหาเรื่องคนนู้นหาเรื่องคนนี้ เดี๋ยวก็ ลมหายใจไม่ถึงบ้านหรอก เนาะ ฝากตำรวจด้วยครับทุกคนฝากตำรวจจังหวัดระยองด้วยครับไปดูด้วยครับ วัยรุ่นเขมรกลุ่มนี้ ออกมาท้าทายกฎหมายไทยออกมาเย้ยตำรวจไทยออกมาเย้ยทหารไทยในช่วงเวลาที่เขมรกับประเทศไทยมีปัญหา สู้รบสงครามชายแดนกันอยู่แต่ว่าเขมรกลุ่มนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายไทยไม่เคยคิดกลัวตำรวจไทยไม่เคยคิด กลัวทหารไทยไม่เคยเกรงใจคนไทยเนาะ ออกมา เต็มถนนยามกลางค่ำกลางคืนเขาบอกว่าเขมรกลุ่มนี้น่าจะอยู่อะไรอะ นิคมเนาะนิคมแถวระยองทุกคนนิคมแถวระยอง เขาว่า น่าจะอยู่นิคมแถวระยอง เด็กช่างเขมรนี่นะ น่าจะอยู่แถวนั้นครับ ฝากพี่น้องไปดูเขาหน่อยครับ เผื่อเขาขาดน้ำขาดข้าวก็เอาข้าวเอาน้ำไปแวะให้เขากินหน่อยครับกับวัยรุ่นเขมรกลุ่มนี้ห้าวเหลือเกินเนาะ ห้าวเหลือเกิน อยากเจอคนไทยเหลือเกิน อยากกลับบ้านเร็วเหลือเกิน <coughs> คือตอนนี้ทางการไทยไม่อนุญาตให้แรงงานเขมรต่อใบอนุญาตทำงานหรือว่า work permit เนี้ยไม่อนุญาตแล้วครับเนาะ แต่พวกคุณก็ยังสร้างปัญหาอีกแบบนี้ เขายิ่งไม่ประนีประนอม ไม่เห็นอกเห็นใจพวกคุณแล้ว พวกคุณทำซ่าแบบนี้ทำก่างแบบนี้เนาะ ไม่แปลกครับที่รัฐบาลไทยไม่อนุญาตให้แรงงานเขมรต่อใบอนุญาตทำงาน อนุญาตให้แค่ประเทศลาว เมียนมา เวียดนาม ขอบคุณครับผมเนาะ ที่สามารถต่อใบอนุญาตทำงานได้ ส่วนเขมรนั้น bye bye นะครับ bye bye คุณก็กลับไปทำงานที่บ้านคุณ งานที่บ้านคุณเนี่ย เขาบอกว่าวันละ 30 เหรียญเนาะ วันละ 30 เหรียญก็ตกอยู่ วันละ 10 เหรียญเนาะ วันละ 10 เหรียญก็ตกอยู่ 300 กว่าบาท คุณไปทำงานที่บ้านคุณเถอะเนาะ ถ้าอยู่ประเทศลาวมีไหมวันละ 10 เหรียญ ไม่มีครับ มีน้อยมาก ส่วนคนทั่วไปไม่ได้ทำหรอก วันละ 10 เหรียญ วันละ 4 เหรียญ 3 เหรียญเนาะ วันละ 100 กว่าบาท สปป.ลาว ถ้าอยู่เขมรวันละ 10 เหรียญไปทำเถอะ ไม่ต้องอยู่ประเทศไทยหรอก เพราะว่าประเทศไทยก็ไม่ได้ต่อใบอนุญาตให้พวกคุณแล้ว กลับไปหาพ่อหาแม่ อย่ามาสร้างเรื่อง อย่ามาก่างในประเทศไทยเนาะ อย่ามาก่างในประเทศไทย อันนี้บ้านของเขา พวกคุณไม่ได้เป็นคนไทย พวกคุณไม่ได้เสียภาษีเหมือนคนไทย พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาก่าง พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาหาเรื่องกันในประเทศไทย กลับบ้านไปเถอะเนาะ ฝากพี่ๆตำรวจทหารออกไปดูเพื่อนๆเขมรกลุ่มนี้ด้วยครับ ห้าวเหลือเกินเนาะ อยากเจอคนไทยเหลือเกิน อยากเจอเหลือเกินเนาะ ไปดูหน่อยครับผม ว่าตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่า หรือว่ากลับเขมรแล้ว หรือว่าเข้าไปอยู่ในฮ่องกงแล้ว อันนี้เราก็ไม่รู้ทุกคนนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นก็จะออกมาแสดงความคิดความเห็นกับวัยรุ่นเขมรก่างเนาะ อยู่ที่ปลวกแดงระยอง โอเคครับผม สวัสดีครับ